การตั้งครรภ์เป็นเรื่องธรรมชาติ จะตั้งครรภ์ก็ได้ก็ต้องมีอวัยวะครบถ้วนสำหรับผู้หญิงมีช่องคลอดนะมีปากมดลูก ตัวมดลูก มีโพรงมดลูกมีปีกมดลูกสองข้างกระท่อนำไข่ที่โล่งไข่ที่มีคุณภาพกับรังไข่สำคัญก็คือว่าเวลามีเพศสัมพันธ์สเปิร์มมาอยู่แถวนี้เพราะเราต้องมีสเปิร์มที่มีคุณภาพเลยรูปร่างสวยนะวิ่งได้วิ่งนะอย่างเร็วเลยนะแล้วมาเจอไข่ตรงปลายท่อนำไข่มีสเปิร์มมาผสมกับไข่ แล้วมาฝังตัวที่ในโพรงมดลูกตรงนี้มันก็จะเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นต้องมีฮอร์โมนดีๆด้วย เช่น growth hormone มันก็จะช่วยให้คุณภาพของไข่ดีขึ้น แล้วก็มีฮอร์โมนความเครียดน้อยลง คนเครียดเนี่ยตั้งครรภ์ยาก ปัจจุบันที่ตั้งครรภ์ยาก <coughs> ก็เพราะว่าอายุเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญ ประมาณต้นๆ 20 ถึงไม่เกิน 35 โอกาสตั้งครรภ์เองโดยธรรมชาติมันมีเยอะกว่า ธรรมชาติช่วยให้เราตั้งครรภ์เองอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องอาศัยเครื่องมือพิเศษอะไร ยกเว้นว่าเราปล่อยให้เรามีอายุมากจนเกินไป อวัยวะต่างๆชักเริ่มไม่ดีแล้ว ความเครียดมันเริ่มเพิ่มมากขึ้น การตั้งครรภ์ก็ยากขึ้น ถึงเวลานอนเราไม่นอน เรายังปาร์ตี้เยอะ สูบบุหรี่มากไปนะ น้ำหนักเยอะเกินไป พวกนี้เป็นอุปสรรคต่อการตั้งครรภ์เองโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าคนไหนอยากจะตั้งครรภ์เองโดยธรรมชาตินะ ก็ไม่ต้องรีรอนะฮะ คนเราไม่มีทางที่มันจะพร้อมกันทุกสิ่งทุกอย่างคำแนะนำผมคือว่าทำใจให้พร้อม ขยันเข้าไว้ มีสเปิร์มเข้าไปรอไว้ก่อน เพราะไข่ตกก็สามารถปฏิสนธิได้เลย